เวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยเราจะมีเซลล์ซอมบี้เพิ่มขึ้นในร่างกายเต็มไปหมดเลยครับเซลล์ซอมบี้คืออะไรมันก็ตามชื่อนั้นเลยครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาตั้งชื่อกับเซลล์แก่ที่ DNA มันเสียหายหนักมากๆนะครับแต่ว่ามันก็โกงความตายมันอยู่แบบแก่ๆแบบเสื่อมๆอย่างนั้นแหละแล้วยังสามารถจะปล่อยสารอักเสบทำให้เซลล์อื่นๆที่สุขภาพดีเนี่ยกลายเป็นเซลล์ที่ป่วยแล้วก็เป็นเซลล์ซอมบี้ตามไปด้วยซึ่งถ้าอวัยวะไหนของเราเนี่ยครับมีการสะสมของเซลล์ซอมบี้เยอะๆอวัยวะนั้นเนี่ยก็จะทำงานมีประสิทธิภาพลดลงครับตัวอย่างง่ายๆคือผิวหนังครับผิวหน้าของใครที่มีเซลล์ซอมบี้เยอะๆนะครับก็จะส่งผลทำให้ดูแก่กว่าวัยแล้วก็เซลล์ผิวเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดีนะครับถามว่าเราจะสู้กับเซลล์ซอมบี้ได้ไหมสู้ได้นะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เจอว่ามีโมเลกุลหรือว่าสารสำคัญตามธรรมชาติที่มีฤทธิ์ senolytics ก็คือสามารถที่จะจัดการกับเซลล์ซอมบี้หรือว่าชื่อทางการคือ senescent cells ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับสารส่วนใหญ่นะครับก็เป็นกลุ่มโพลีฟีนอลซึ่งมีเยอะในพืชผักผลไม้เครื่องเทศและก็สมุนไพรนะครับอย่างเช่นสมุนไพรไทยๆพวกกระเทียมขิงข่าหรือว่าพริกไทยนะครับสามารถจะกินได้เลยครับเพราะว่ามันมีสารสำคัญที่สามารถที่ไปจัดการกับเซลล์ซอมบี้คือทำให้มันเนี่ยตายได้ครับยิ่งเรากำจัดเซลล์ซอมบี้ที่อยู่ในร่างกายของเราให้น้อยลงได้มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราก็จะสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นและอายุร่างกายของเราเนี่ยครับก็จะลดลงครับ